วันนี้นะครับก็ ช่างเบนซ์มีเต็นท์ตัวใหม่มา แนะนำเพื่อนๆ อีกเต็นท์หนึ่งเป็นเต็นท์สำหรับ ครอบครัวก็ได้นะ เป็นเต็นท์อุโมงค์ เป็น two room ซึ่งเป็นเต็นท์ที่แบบคุ้มค่ากับราคามาก เป็น two room ด้วยนะ เต็นท์ตัวนี้ เต็นท์ตัวนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็น Naturehike นะครับ Aries Beta Tunnel นะครับ เป็นรุ่นของเขา วันนี้นะผมก็สั่งมาจากนี่เลย Shopee เลย ขนาดนะครับ ขนาดสีเนี่ยเป็นสีกากี มันมีกี่สีนะสีเนี่ย มีสีเดียวเหรออ๋อสีเดียว วัสดุผ้านี่เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะ ถือว่าหนาเลยนะ ความกว้างตัวเนี้ย กางเสร็จแล้วอะ ยาวอะหกเมตรสี่สิบ กว้างสามเมตรสามสิบ ความสูงตรงกลางอุโมงค์เนี่ยอยู่ที่ สองเมตรห้าเซนติเมตร ซึ่ง ซึ่งน่าจะสูง สูงเลยแหละ เท่า เท่าหัวเราได้ อืม ขนาดพับก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ความยาว ความกว้าง นี่ตัวนี้จากนี้ สามสิบเจ็ดเซน สูง สามสิบสามซม น้ำหนักนี่ สิบเจ็ดกิโลสบายเลยนี่ สำหรับอุปกรณ์นะ เสานี่ เสานี่เขาบอกว่าได้มา ห้าต้นนะ เสาหลัก เสารองสองต้น สมอบก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเซน ยี่สิบสี่อัน เชือกกลม สามเมตรห้าสิบ สิบอัน กางเสร็จแล้วน่าจะสวยเดี๋ยวเรามากางกัน เราแกะมาดู ว้าว ก็จะมีนี่เลย ชุดสมอ การแพ็กเกจจิ้งนี่เขามาแบบนี้เลยนะ นี่ ยี่สิบห้าอัน ใส่มาอย่างนี้เลย ยี่สิบห้าเซน โอ้ หนาแข็งใหญ่ ใหญ่กว่าวิลเลจสิบสามอีกนะ ตัวนี้ หืม ไม่นะ วิลเลจสิบสามมัน มันเหมือนเหล็กเล็กกว่า แต่ตัวนี้ อ่า เหล็กตัวนี้นี่รู้สึกว่า จะประมาณสองหุน ถึงหกมิลได้เนี่ย โอเคเลย อ่ะ ถุงนี้มีอะไรมาดู อ๋อ จะมีเสาแบบนี้มาดูตรงนี้นี่ เดินมาดูเดินมาดูนี่ เสานี่ที่เขาบอกเมื่อกี้มีเสาหลัก นี่คือเสาหลัก นี่คือเสาหลักนี่ เนี่ยจะหายเนี่ยก็รู้กันอยู่นะครับ Made in China แต่วัสดุเขาก็ มันคุ้มราคานะผมว่า โอ้โห นี่เสาหลัก อันนี้เสารอง เดี๋ยวไปดูในตัวเต็นท์ดิว่าเขาจะมี ผ้าบอกสีตามบอกใช่ไหม
ที่เบนซ์อันสุดท้ายอ่ะอยู่ตรงที่นอน
อ่า
และอันเล็กมันมีปีกปีกตรงไว้ข้างซ้ายขวา
นี่มีอันเล็กด้วย อ่ามันจะมีปีก โอเคนั้นผมจะวางตรงนี้ไว้ก่อน อืมเดี๋ยวเรามา ใส่อันนี้กัน เราจะแยกไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่าเสานี่ก็เป็น วัสดุ น่าจะเป็น เสามีเนียมนะ เบา เล่นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนติเมตร ถือว่าปานกลาง เดี๋ยวเรามากองกลางดู ราคาขนาดนี้ดูดิว่า เวลารับแรงลมกระแทกหนักๆเนี่ย เอาอยู่ไหมอาคารโครงไม่ไหวไหม ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ ตัวนี้ inner inner เก็บไว้ก่อน inner เต็นท์ ภายในเดี๋ยวเรามากางตัวนี้กัน ที่บอกว่า กางเสร็จแล้วจะยาวหกเมตรสี่สิบเนี่ย เป็นยังไง อันนี้สีกากีนะ สวยดีเลอะยาก ตอนนี้เราก็กำลังจะใส่เสาหลัก ใส่เสาหลักนี่ตรงนี้ก่อน เสาหลักจะมีสองตัว จะเป็น เสารองครับเสาด้านหน้าผมจะใส่เลยนะ ผมจะใส่เลยทั้งหมดนะ ห้าอัน ไขว้กระบาดห้องห้องโถงก่อนแล้วมาไฟหน้าหลังอย่างละอันเต็นท์มันจะเป็นลักษณะครัวซองแล้วก็มีห้องโถงตรงกลาง เราจะขึ้นหมดเลยเดี๋ยวยกทีเดียว ใส่ให้หมดเลยทีเดียว อ่า นี่เราจะเริ่มใส่ ใส่ตัวนี้ไปเลย ตัวนี้ก็คือ ค้ำชายคาปีกเต็นท์ให้มันตึง อืมกันฝนให้ลมเข้าได้หมด ประมาณนี้ เอากระป๋องล็อกปล่อยงี้ โอเค ตัวนี้ก็ทำที่ล็อกมาคู่ดีเลยนะแบบนี้นี่ ปกติเขาก็ที่เดียว นี่ล็อกคู่มาให้แบบนี้เลย มีเชือกให้ เชือกนี่ก็เหมือนพวกวิลเลจสิบสามทั่วไป แล้วก็ ตัวปรับก็เรืองแสง ซิปลื่นจัดเลย ซิปใหญ่ซิปลื่นดีเลย อ้าว ตัวนี้มีมุ้งมาให้ด้วยนะครับ
มีมุ้งหมดเลย
มีมุ้งหมดเลย มีมุ้งหมดเลย
ก็มี
มีมุ้งรอบด้านเลย นี่มุ้ง เดี๋ยวเราตั้งไปก่อนเนาะ ภายในนะครับ <coughs> ก็จะมีประตูซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็ ตรงด้านศีรษะผมเนี่ย ผมสูง เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตรงเนี้ย สองร้อยสองเมตรห้าเซนนะ นี่ดูขยิง โอ้โป่งโป่งเลยครับเนี่ย ใครชอบเต็นท์แนว ทูรูม อุโมงค์ ราคาคุ้มมาก <laughs> แนะนำเลย ก็จะมีประตูนี้ สองข้าง ในประ ในประตูเนี่ย ก็จะมีมุ้งทุกด้านเลยนะ นี่ มุ้งก็จะเป็นอีก อีกชั้นหนึ่งแบบนี้ครับ เปิดอีกชั้นหนึ่งแบบนี้มุ้ง ปึ๊บ นี่ ใช้มือดึงได้เลยเนี่ย มุ้ง นี่ พ่อผมก็ชอบมุ้งเวลาเราไป เจอแมลงเยอะๆนี่เราก็ กางมุ้ง นี่ดูดิ ซิปเซิบอะไรตะเข็บทำมาดีนะ เออ ราคาขนาดนี้ โอ้ใช้งานยาวๆเลยครับนี่ มุ้งก็ละเอียดดี เย็นนะผ้าเย็นๆ อืม แต่ว่าผมจะปิด ปิดมุ้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเปิดกลางคืนกัน เดี๋ยวเราม้วนก่อน อืม วิธีพับก็พับแบบนี้ ปึ๊บ แล้วแต่สไตล์คน ชอบแบบไหนครับ อ่า ก็จะมีที่เกี่ยวอยู่สองจุดอย่างนี้ ผ้าเป็นผ้าโพลี น่าใช้มาก ราคาไม่สูงด้วย วัสดุที่ให้มาก็ สมเหตุสมผลกับราคา แต่ต้องมาเทสกันเรื่อง ลม กับ ฝน ด้านบนเราก็เป็นมุ้ง อ่า ในห้องนี้ก็มีมุ้งสามเหลี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย นี่ มุ้งสามเหลี่ยม จุดนี้ก็จะเป็นจุดเกี่ยว inner ทั้งหมด ประตูหลังก็เปิดได้นะครับ ถ้าระบายลม ตรงกลางก็จะมีแถ จุดแฝงไฟ ไฟหนึ่งอัน ไป เปิดหน้าต่างประตูก่อน อืม ให้ลมมันเข้านะ อุ้ย อุ้ย ใคร ใครสะกิดขา ใครสะกิดขาช่างเบน ใครสะกิดขา เอาล้มเองแหละ อ๋อ ขอโทษครับ <laughs> ในส่วนของตัว inner เต็นท์เนี่ยผมรู้สึกว่า ก็เป็นผ้าแบบ เย็นๆบางๆ ลื่นๆดี
คล้ายๆ
น่าจะนอนหายใจสะดวก
มอคคิ
คล้ายๆกับตัว เต็นท์ inner ของ Cabin Mountain Hiker ตอนนั้นอะ inner เขาอะลื่นๆ น่าจะนอนหายใจสบายดี อืม นี่ตัวนี้เราสามารถไปเปิดค้ำได้ข้างนอกนะ เดี๋ยวจะไปเปิดกันซ้ายขวาเพื่อให้ลมระบายภายใน ตัวส่วนของห้องนอน ตัวเสียบ inner เต็นท์นี่ก็ออกแบบมาเป็นแบบ แป๊กแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วปรับตึงได้แบบนี้ อันนี้โอเค นี่มีตรงกลางอีกอันหนึ่ง โอ้ ตรงกลางอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ ปรับ ไม่ต้องปรับแล้วได้แล้ว แล้วก็มาใส่ตัว ก็ มีเต็นท์ข้างๆก็ถามว่า เต็นท์นี้ราคาเท่าไหร่คะ ผมบอกเขาได้ส่วนลดแล้วเหลือ สี่พัน กว่าบาทเขาตกใจ <laughs> คือมันคุ้มเกินราคา ทูรูมเนี่ยอย่างน้อยมีเกือบหมื่นนะ บางที่เป็นหมื่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ตัวนี้ทำมาได้ดี ใช้งานได้จริง แห้งเร็วด้วย เวลา ผิวเต็นท์เราแห้งแล้วผ้าเนี่ย เศษใบหญ้าที่มันเกาะๆเนี่ย เคาะออกปัดๆหลุดเลยเลย ไม่ทิ้งคราบรอยด้วยนะเนี่ยใช้ได้ ชอบตรงแห้งเร็วเนี่ยนะ อืม ตรงนี้ยังไม่แห้ง
หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้าไปลองเลือกซื้อกันดูได้นะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าใช้เลยเต็นท์ตัวนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ